ชื่ออะไรนะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
มันชื่อเมย์ไหนค่ะ เป็นพวกไม่เข้าสังคม หรือเรียกง่ายๆว่าเพื่อนไม่คบ
นอกคอก แกะดำ อินดี้
ขี้เหงา สันโดษ
เป็นอะไรกันอะ เป็นแค่เมไหนอะก็น่าจะรู้ตัวนะ ว่าควรอยู่แค่ตรงไหน พร้อม สามอย่าเข้ามา สี่
หยุดนะ